One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekly Invest จากบลจ. Asset Plus ประจำวันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ เราแนะนำทยอยสะสม 3 กองทุนด้วยกันนะคะ กองทุนแรกค่ะจะเป็น ASP NGF นะคะ ซึ่งหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยเรามองว่าก็ยังได้รับปัจจัยบวกนะคะ จากการที่ BOJ เนี่ยมีแนวโน้มที่จะใช้นโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลายต่อไปนะคะ เพราะว่าเงินเฟ้อญี่ปุ่นเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ไม่ได้สูงจนน่ากังวลที่จะต้องทำให้ทาง BOJ เนี่ยกลับลำในการใช้นโยบายทางการเงินมาเป็นแบบตึงตัวนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็น ASP เวียดนะคะ ซึ่งเวียดนามเองเนี่ยเรามองว่าFDI เขาเนี่ยโตได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ประกอบกับทางฟุตซี่เองเนี่ยก็เล็งเจาะอัปเกรดให้เวียดนามเนี่ยขึ้นมาเป็น emerging market นะคะ นอกจากนี้ค่ะของ ASP Digiblock นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่ง top pick ของเราในสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งเรามองว่าการที่เฟดเนี่ยมีแนวโน้มนะคะในการกลับลำในการใช้นโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็น่าจะหนุนให้ตัว Digital Asset นะคะสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้ดีค่ะ ประกอบกับ Bitcoin Halving นะคะที่จะมีช่วงประมาณเดือนเมษาค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง ปัจจัยหนึ่งนะคะที่จะทำให้ Bitcoin เนี่ยสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้ดีหลังจากนี้ค่ะโดยสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะตลาดส่วนใหญ่นะคะก็ตอบรับในเชิงบวกค่ะ หลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยส่วนใหญ่ออกมาดีนะคะ ก็สะท้อนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโดยรวมนะคะ มาเริ่มกันจากฝั่งสหรัฐก่อนนะคะ ดัชนี S&P 500 เนี่ยมีการปรับตัวยืนเหนือ 5,000 จุดได้อย่างแข็งแกร่งค่ะ หนุนโดยผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนนะคะ ที่โดยมากแล้วเนี่ยรายงานออกมาดีกว่าคาดค่ะ แล้วก็ยังมีเลขเศรษฐกิจนะคะออกมาสดใสค่ะ ทั้งตัวเลขการจ้างงาน แล้วก็ PMI ในสัปดาห์ก่อนหน้าค่ะ ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยมีการปรับตัวบวกขึ้นต่อเนื่องนะคะ ส่วนยุโรปค่ะก็ปิดแฟลตในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ โดยที่เยอรมนีเนี่ยก็มีการเปิดเผยข้อมูลผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะ ก็ลดลงมากกว่าคาดในเดือนธันวาคมค่ะ ตรงนี้ก็เลยเป็นการลดลงนะคะ 7 เดือนต่อเนื่องเลยสำหรับ ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของเยอรมนีค่ะ ส่วนญี่ปุ่นนะคะดัชนีนิเคอิ225 นะคะ ก็มีการปิดบวกนะคะ ก็พุ่งทะลุระดับ 37,000 จุดเป็นครั้งแรกในรอบ 34 ปีค่ะ ตรงนี้ก็คือหนุนจากการปรับตัวขึ้นของหุ้นกลุ่มส่งออกนะคะ เนื่องจากว่าค่าเงินเยนเนี่ยมีการอ่อนค่าลงไปนะคะ ส่วนหุ้นจีนค่ะ ก็ฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดในรอบ 5 ปีนะคะ หลังจากที่รัฐบาลเนี่ยหันมาดูแลตลาดทุนนะคะ ผ่านการเข้าซื้อ ETF นะคะ มีการควบคุมการ short sell มากขึ้น รวมถึงมีการเปลี่ยนตัวประธานกลต.ด้วยค่ะ ซึ่งตลาดก็มองว่าคนนี้ก็คือมีประสบการณ์ในตลาดหุ้นจีนได้เป็นดีค่ะ แล้วก็ยังมีข่าวค่ะว่าบอร์ดอาลีบาบานะคะ มีการอนุมัติแผนซื้อหุ้นคืนนะคะ วงเงิน 2.5 หมื่นล้านดอลลาร์ค่ะ จนถึงเดือนมีนาคมปีนี้นะคะ อินเดียค่ะ RBI นะคะมีการคงอัตราดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่ 6.5% ค่ะต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 6 นะคะในขณะที่ฝั่งเวียดนามนะคะก็บวกได้ดีต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะโดยสัปดาห์ก่อนเนี่ยบวกมา 2.2% ค่ะส่วนไทยเองนะคะก็ตลาดก็ react ในเชิงบวกนะคะหลังจากที่กนง.เนี่ยมีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับ 2.5% นะคะโดยเสียงเนี่ยอยู่ที่5-2 เสียงค่ะโดยที่กนง.นะคะก็มีการคงอัตราดอกเบี้ยท่ามกลางเงินเฟ้อที่ลดลงค่ะแต่ว่ามติเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเอกฉันท์นะคะก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยคาดการณ์ค่ะว่าอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปค่ะเนื่องจากว่าส่งออกแล้วก็ผลิตนะคะก็ยังมีการชะลอตัวลงตามอุปสงค์โลกนะคะที่มีการฟื้นตัวช้าค่ะส่วนตัวบอนด์ยิลด์นะคะ10ปีก็มีการปรับตัวขึ้นมาแรงกว่าตัว2ปีนะคะโดยที่ปิดอยู่ที่ 4.18% ค่ะก็เป็นการสะท้อนค่ะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมีการฟื้นตัวนะคะสำหรับฝั่งสหรัฐค่ะ สำหรับ Sector and Commodity นะคะก็รายอุตสาหกรรมค่ะหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะคะก็บวกได้ดีต่อเนื่องค่ะโดยผลประกอบการเนี่ยยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสดใสนะคะส่วนราคาน้ำมันนะคะตัว Brent เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 6.3% week on week นะคะหลังจากที่ตลาดเนี่ยมีความกังวลสถานการณ์ในตะวันออกกลางที่อาจจะมีการทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะเนื่องจากว่าอิสราเอลเองเนี่ยเขาก็มีการปฏิเสธข้อเสนอหยุดยิงนะคะของกลุ่มฮามาสค่ะอีกทางสหรัฐเองเนี่ยก็มีการเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบลดลงนะคะแล้วก็ลดการคาดการณ์ผลิตน้ำมันด้วยค่ะบิตคอยน์ค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือพุ่งแรงกว่า 10% นะคะส่วนหนึ่งเนี่ยก็หนุนจาก BlackRock นะคะที่เผยว่าเตรียมเข้าซื้อ Bitcoin เพิ่มค่ะ โดยประเด็นแรกของเราในสัปดาห์นี้ค่ะก็จะมาพูดถึงหุ้นจีนกันนะคะซึ่งเราเนี่ยก็คาดการณ์ค่ะว่าหุ้นจีนเนี่ยจะสามารถที่จะ rebound ได้ในระยะสั้นนะคะซึ่งก็ตอบรับกับมาตรการค่ะที่ทางการเขาเนี่ยออกมาช่วยพยุงตลาดหุ้นจีนนะคะ โดยปัจจุบันค่ะทางกลต.ของจีนนะคะก็กำลังรวบรวมค่ะสถานการณ์ของตลาดหลักทรัพย์ของจีนนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างเพื่อที่จะรายงานกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงฟังนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คาดการณ์ค่ะว่าน่าจะมีมาตรการพยุงตลาดหุ้นมาเพิ่มเติมค่ะหลังจากที่ Market Cap ของตลาดหุ้นจีนเนี่ยหายไปถึง7ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะก็คือลงมาจากจุดสูงสุดเนี่ย ช่วงปี 2021 นะคะเรียกได้ว่าก็หายไปมากเลยทีเดียวสำหรับตัว Market Cap หุ้นจีนทีนี้จีนเองเนี่ยเขาก็มีมาตรการก่อนหน้านะคะเพื่อที่จะมาช่วย พยุงนะคะตลาดหุ้นก็อย่างเช่นการลดการ short sell นะคะการลดอากรสแตมในการเทรดหุ้นค่ะมีการสนับสนุนการเข้าซื้อหุ้นคืนค่ะแล้วก็ห้ามให้ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยขายหุ้นนะคะถ้าราคาเนี่ยต่ำกว่า IPO กว่า 30% ค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของจีนนะคะหรือว่า Central หุยจินเนี่ยที่ตรงนี้เนี่ยก็คือมีการเข้าซื้อตัว ETF แล้วก็หุ้นในตลาดค่ะซึ่งถ้าเราไปดูจากกราฟซ้ายบนนะคะเรียกได้ว่าก็เริ่มมี flow นะคะจากต่างชาติเนี่ยที่เข้ามาไหลลงทุนในหุ้นจีนเพิ่มมากขึ้นนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตลาดก็ค่อนข้างที่จะตอบรับในเชิงบวกค่ะประกอบกับทางจีนเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยน ตัวผู้นำกลต.นะคะก็เปลี่ยนจากคุณหยี่หุยเหมินนะคะเป็นคุณวูชิ่งค่ะซึ่งคุณวูชิ่งเองเนี่ยเขาก็เป็น Chair of Shanghai Stock Exchange นะคะซึ่งเขาก็มีประสบการณ์ในพวกตลาดทุนมาอย่างดีนะคะซึ่งตลาดตรงนี้ก็เริ่มมีความหวังค่ะว่าหลังจากนี้น่าจะมีมาตรการเพิ่มเติมนะคะซึ่งถ้าดูจากอดีตเนี่ยเวลาที่ทางการจีนเองเนี่ยเขามีการเปลี่ยนผู้นำกลต.นะคะตลาดก็จะตอบรับในเชิงดีนะคะบาง period นะคะก็บวกได้ถึง 40% นะคะแล้วก็บาง period เนี่ยก็บวกได้ถึง 80% เลยทีเดียวทีนี้เนี่ยเรามองว่าทางการจีนเองเนี่ยเขามีความตั้งใจที่จะมาพยุงตลาดหุ้นจีนค่ะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็ต้องดูค่ะว่าสภาพเศรษฐกิจของจีนเนี่ยมีสัญญาณการฟื้นตัวเท่าที่ควรหรือไม่นะคะซึ่งเรามองว่าถ้ายังไม่ได้มีสัญญาณตรงนั้นเนี่ยก็มองว่าถ้ารอบนี้เนี่ยมีการ rebound ขึ้นมาของตลาดหุ้นจีนค่ะเราก็แนะนำให้ take profit ออกมาก่อนหรือว่า ถ้าใครที่ มีสัดส่วนการลงทุนในหุ้นจีนค่อนข้างเยอะแล้วนะคะก็แนะนำให้ลดสัดส่วนออกมาก่อนหรือว่ามีการหาตลาดหุ้นอื่นนะคะที่คิดว่ามีโอกาสในการลงทุน ที่จะได้กำไรมากกว่านะคะก็มองว่า ถ้า rebound รอบนี้เนี่ยถ้าเด้งก็ควรที่จะคัดออกนะคะหรือว่าถ้ามีกำไรจากการที่จะเก็งกำไรระยะสั้นก็ควรที่จะออกมาก่อนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะมีการประชุมกนง.นะคะซึ่งก็มีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่ะซึ่งเอาลุกข้างหน้าเนี่ย คาดการณ์นะคะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ยังเผชิญกับภาวะที่ยังไม่แน่นอนนะคะ โดยที่ทางธปท.ค่ะก็มีการปรับลดการคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะคะจากเดิมเนี่ยคาดการณ์ค่ะว่า GDP growth นะคะจะอยู่ที่ 3.2 ถึง 3.8% ในปีนี้นะคะก็ปรับลดลงมาเหลือ 2.5 ถึง 3% ค่ะในขณะที่มูลค่าการส่งออกสินค้านะคะก็ปรับลดคาดการณ์ลงมาเช่นเดียวกันค่ะจากเดิมเนี่ยคาดการณ์เอาไว้ที่ 4.3% นะคะก็ลงมาเหลือ 2.6% ค่ะในขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะก็คงไว้ที่ระดับเดิมค่ะคือคาดการณ์ค่ะว่าปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 34.5 ล้านคนนะคะโดยด้านกนง.เองค่ะล่าสุดนะคะก็มีมติค่ะในการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับ 2.5% นะคะซึ่งเสียงเนี่ยอยู่ที่5-2 เสียงนะคะโดยที่อีก2เสียงเนี่ยเป็นเสียงแตกนะคะโดยมองว่าควรที่จะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงไปที่ 0.25% ค่ะโดยทางกนง.เองนะคะก็มีมุมมองต่อเศรษฐกิจว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะขยายตัวได้แบบชะลอตัวลงนะคะแล้วก็เงินเฟ้อเองเนี่ยที่มีการติดลบมาหลายๆเดือนติดนะคะก็มีแนวโน้มที่จะทยอยปรับตัวขึ้นมาสู่กรอบเป้าหมายค่ะอย่างไรก็ตามค่ะยังมีความไม่แน่นอนสูงในระยะข้างหน้านะคะจากในแง่ของวัฏจักรเศรษฐกิจแล้วก็ปัจจัยเชิงโครงสร้างด้วยค่ะแล้วก็เป็นไปได้ว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยอาจจะเติบโตแย่กว่าคาดนะคะโดยเฉพาะจีนแล้วก็ยังได้รับผลกระทบจากภูมิรัฐศาสตร์นะคะที่อาจจะเป็นความเสี่ยงที่เข้ามากระทบต่อเศรษฐกิจไทยนะคะซึ่งการดำเนินนโยบายทางการเงินในระยะข้างหน้าเนี่ยก็คือจะต้องมีการพิจารณาตามความเหมาะสมกับแนวโน้มเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อค่ะซึ่งเรามองว่าด้วยความที่เศรษฐกิจไทยเนี่ยยังมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงนะคะดังนั้นเนี่ยมองว่าก็เป็นไปได้ค่ะว่าการประชุมกนง.รอบถัดไปนะคะจะมีการ ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อที่จะช่วยพยุงเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งกนง.จะประชุมรอบหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นเดือนเมษายนนะคะ ซึ่งทุกๆครั้งนะคะ โดยมากเนี่ยที่ทางกนง.มีการลดอัตราดอกเบี้ยมานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจากกราฟซ้ายล่างเนี่ย ตัว Set Index นะคะที่จะปรับตัวบวกขึ้นมาได้ดีค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ติดตามตัวเลข CPI ของสหรัฐค่ะ ในเดือนมกราคมนะคะ จะประกาศออกมาวันที่ 13 กุมภาค่ะ ส่วนวันที่ 14 กุมภานะคะ ก็จะมีตัวเลข GDP ของยุโรปนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมค่ะ ส่วนวันที่ 14 กุมภาเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมี GDP ของญี่ปุ่นประกาศออกมาในไตรมาสที่ 4 นะคะ สำหรับ Weekly Invest จากบลจ. Asset Plus มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit Application ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02-672-1111